ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวิชัยธัญพานิช อธิบดีอัยการภาค 4 ในนามข้าราชการฝ่ายอัยการ สำนักงานอัยการภาค 4 สำนักงานคดีศาลสูงภาค 4 สำนักงานคดีแรงงานภาค 4 สำนักงานคดีปกครองขอนแก่น และสำนักงานคดีปกครองอุดรธานี ขอพระราชทานวโรกาส ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ขอเดชะ สุภฤกษ์เบิกล่าบรมนาถ จักรีราชแม่มิ่งไทยในสยาม จริยวัตรสุดประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามแซ่ซ้องสดุดี ประชาราษฎร์ร่วมน้อมอภิวาท แด่องค์พระราชินีนาถเฉลิมศรี ทรงส่งเสริมศิลปาชีพทั่วธานี ทุกถิ่นที่ร่มเย็นด้วยพระเมตตา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลลิน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือ ทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษา ไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตา ปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางพิมพิมลถาวรสถิต ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดขอนแก่น
ศุภฤกษ์เบิกล่าบรมนาถ จักรีราชแม่มิ่งไทยในสยาม จริยวัตรสุดประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามแซ่ซ้องสดุดี ประชาราษฎร์ร่วมน้อมอภิวาท แด่องค์พระราชินีนาถเฉลิมศรี ทรงส่งเสริมศิลปาชีพทั่วธานี ทุกถิ่นที่ร่มเย็นด้วยพระเมตตา เฉลิมพระชนพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้องค์ราชินีศรีสยาม พระมารดาของแผ่นดินถิ่นไทยงาม รุดเรืองรามรุ่งร่าศรีสากล ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุลีทวีผล ด้วยบุภามาลัยพจน์บทนิพนธ์ เฉลิมพระชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ในอภิรักขิตสมัยเกษมศรี คู่พระบารมีองค์จักรีศรีสมร ทรงเกริกเกียรติกึกก้องนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พันโทพิสิทธิ์ชาญเจริญ นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดขอนแก่น
สายพระเนตรเปี่ยมเมตตาประชาราษฎร์ เพียงพระบาทประพาสใดไร้โศกเศร้า ยามพระโอษฐ์แย้มยิ้มแสนพริ้มเพรา เย็นร่มเกล้าชาวไทยในแผ่นดิน สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงพระราชกิจอยู่มิรู้สิ้น พระบุญญาเคียงคู่องค์ภูมินทร์ ราชทั่วถิ่นกราบพระบาทแม่ชาติไทย ลุ 12 สิงหาคมบรมนาถ อภิวาทวันเฉลิมประเดิมสมัย ผองประชาภักดีพร้อมปรีใจ ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสมบูรณ์จิตไทย ผู้อำนวยการฝ่ายผู้บริหารสำนักงานเขต กลุ่มเครือข่ายภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1 ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
เฉลิมชนพรรษาสิงหามาศ พระบรมราชินีนาถศรีสยาม 84 พระพรรษาสง่างาม ทั่วเขตคามสุขเกษมเปรมฤดี น้ำพระทัยดั่งสายทิพย์ชโลมรส โศกกำสดเรื่องร้ายต่างคลายคลี่ พระการุณอุ่นเกษาบารมี ทุกถิ่นที่ทรงขจัดปัดบรรเทา พระเสาวนีชี้ทางสร้างรายได้ ศิลปาชีพนำใช้ในเรือนเหย้า อนุรักษ์มรดกไทยให้นานเนา ทุกหมู่เหล่าพอเพียงเลี้ยงชีวี วโรกาสมหามงคลสมัย ผองชาวไทยถวายพระพรสุนทรศรี ปลอดโรคาพรรษายืนนับหมื่นปี ราชินีนาถขอทรงตรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
กราบก้มเศียรน้อมวันทาคราบรรจบ วาระครบ 84 พระพรรษา ปิ่นอนง องค์พระราชมารดา มิ่งมหาราชินีศรีชาติไทย พระผู้ให้ยิ่งกว่าให้ในใจราช แม่แห่งชาติคุณานันท์นั้นยิ่งใหญ่ น้ำจากฟ้าอุ้มผืนป่าให้ปลอดภัย คือน้ำจากพระหฤทัยอันงดงาม งานช่างศิลป์แผ่นดินศรีกวีสรร ผ้าแพรพันอันลือเรื่องเมืองสยาม พื้นพิภพระบบนิเวศทุกเขตคาม ทรงติดตามห่วงใยในนิกร ขอพระองค์จงทรงพระเกษม สำราญเปรมปรีสุขสโมสร สถิตอยู่คู่พระราชบิดร ถวายพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายพัฒนเดชยศกรกุล ในนามคณะชมรมอดีตข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ สาขาจังหวัดขอนแก่น
ลุ12 สิงหมาศทวยราชนบ การคำรบบรรจบดลมงคลฉลอง เฉลิมชนร้นปิติปลื้มปีทอง แสงรุ่งส่องผ่องพื้นพื้นพัทพิน สมเด็จพระราชินีนาถชาติชูปราด สิริกิติ์ประกาศเปลืองปาดภูมิปูมช่างศิลป์ศิลปาชีพประทีปแท้แม่แผ่นดิน โลกลือถิ่นยินยนศูนย์สมบูรณ์บัน พระทรงศรีทวีฉนำทำคลองยิ่ง พระแม่มิ่งอิงอเนกทรงเสกสรร ทรงชุบชื้นฟื้นฟูหนุนอุ่นอัศจรรย์เคียงราชันบัลลังก์ฉัตรจรัตการ ข้าพระพุทธเจ้าเราสตรีอาสาสมัคร ดินแดนรักพิทักษ์เทิดเลิศศักดิ์สมาน กาฬสินธุ์เมืองเรืองรุ่งปกพสกสรานหลอมดวงมารคลานเหนือเกล้าเราผองพระไทย ถวายบังคมปนมซ้องก้องเกิกพร้อม มโนน้อมค้อมสดุดีดิถีสมัย เปล่งสรรเสริญอัญเชิญสลิดนิมิตชัย พิสุทธิ์ใสไทยพระประสงค์ทรงพระเจริญเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าดร.อัชราพรศรีมา นายกสมาคมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะ
แม่ประเสริฐเลิศแท้อีกแม่หนึ่ง ที่ตราตรึงในกมลชนสยาม ประดุจแก้วแพรวพราวแสงวาววาม สมพระนามแม่ฟ้าผู้การุณ คือสมเด็จพระราชินีศรีผไทย ผู้เกรียงไกรเหนืออัมพรสิงขอนขุน พระบารมีมากหนักเหนือนักบุญ ทรงค้ำจุนโครงงานสร้างบ้านเมือง เกิดผลดีเหลือหลายมากมายแท้ สมเป็นแม่แห่งชาติผู้ปราดเปรื่อง บำรุงชาติบำรุงชน จนรุ่งเรือง เกียรติฟุ้งเฟื่องเกลิกล่า ก้องฟ้าไทย ลุ12 สิงหาอีกคราหนึ่ง คล้ายวันซึ่งบรรจบ สมภพสมัย จากแดนสวงสู่ห้วงแห่งดวงใจ ขอถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอุดมสุวรรณรงค์ ประธานชมรมผู้สูงอายุขอนแก่นและสมาชิก
วัน 12 สิงหามาบรรจบ ขอนอบนบพระบาทบงพระทรงศรีพระเกิดเกียรติแซ่ซ้องก้องธานี พระบารมีปกเกตด้วยเมตตา พระทรงเป็นราชินีที่งามเลิศ จิตประเสริฐศรีรัตน์จรัสฟ้า ขออัญเชิญเทพไทยในโลกาเหล่าประชาของพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายบุญยิ่งมาทรัพย์ ในนามชมรมรวมใจผู้สูงวัย ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุขอนแก่น
ครบ7รอบพระพรรษาราชินี แห่งพระราชวงศ์จักรีศรีสยาม พระนางเจ้าสิริกิติ์สิรินาม ทุกเขตคามต่างจงรักต่างภักดี ทรงห่วงใยในเรื่องการปลูกป่า ทรงนำพาศิลปาชีพทุกถิ่นที่ ทรงรักษาวัฒนธรรมประเพณี ทรงมากมีความห่วงใยในปวงชน ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินปิ่นประเทศ ทรงปกเกตประชาไทยไปทุกหน ทรงเกริกเกียรติขจรไกลในสากล ทรงมากล้นด้วยคุณงามและความดี เหล่าชมรมครูบำนาญเมืองขอนแก่น ผนึกแน่นหลอมดวงใจในวันนี้ น้อมถวายพระพรชัยราชินี ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมปรีเทิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทองพูนสมภาร ประธานกรรมการบริหารชมรมครูบำนาญขอนแก่นพร้อมมวลหมู่สมาชิก
บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน พระคือแม่มิ่งขวัญอันประเสริฐ งามล้ำเลิศราชินีไม่มีสอง พระคุณเคียมคู่ฟ้าฝ่าละออง เป็นฉัตรทองคู่ล่าประชาไทย จากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จดเหนือ พระทรงเพื่อปลอบปลูกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา ทรงนำทางวางหลักป่ารักน้ำ ทรงตรัสย้ำคุณค่าของป่าใหญ่ ไม้ขาดป่าฟ้าขาดฝนคนขาดใจ ทรงชี้ให้เห็นตระหนักในหลักการ ทรงฟื้นฟูชูงานผู้ชาญศิลป์ ทุกท้องถิ่นทั่วไทยให้ไพศาล ดอกไม้แห่งศิลปาชีพเบ่งกลีบบาน หอมสถานฟุ้งฟ้านภาดล ลุ 12 สิงหาคมบรมนาถ ทรงพระชาติจากสวงห้วงเวหน เสด็จสู่คู่องค์พระทรงพล ได้เวียนวนมาบรรจบครบรอบปี ขอถวายพระพรชัยพิไลราช ทรงโอภาสผ่องใสพิไลศรี ทรงจำรูนภูลพิพัฒน์สวัสดี ขอทรงมีพระชนมั่นนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพันตรีธงชัยศรีสุรักษ์ นายกสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญและผู้สูงอายุจังหวัดขอนแก่นและคณะ
สมานฉันท์สรรสร้างทางสันติ พระดำรินิรทุกข์ที่ลุกไหม้ ชนเชื้อชาติศาสนาภาษาใด ล้วนอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภาร เสด็จดงแดนดินถิ่นอมิตร เพื่อใกล้ชิดปวงประชาอย่างกล้าหาญ ใครทุกข์ยากแสนเข็ญเป็นเบิกบาน พระราชทานช่วยเหลือเผื่อแผ่ไป ทรงโปรดให้ตั้งศูนย์ศิลปชีพ ทวยราชรีบคืนสิ้นถิ่นอาศัย ร่วมฝึกฝนฝีมือระบือไกล พระราชทรัพย์ประทานให้ได้เพิ่มพูน ทรงปลูกฝังช่วยพิทักษ์รักษาป่า แจกต้นกล้าน้อยใหญ่มิให้สูญ แหล่งต้นน้ำลำธารการเกื้อกูล เจิดจำรูนช่างสิบหมู่คู่ธานี ที่ 12 สิงหาคมอุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกก้องล่าสง่าศรี เสียงแซ่ซ้องสนองคุณบุญบารมี ราชินีดั่งฝนพรำฉ่ำโปรยปลาย พระทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ พระปรีชาสามารถไม่ขาดสาย พระเมตตาเปี่ยมล้นอย่างมากมาย พระเฉิดฉายเจิดจ้าหาใดปาน สิริกิติ์สิริโฉมดุจโคมส่อง พระแม่ของคนไทยแผ่ไพศาล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงสำราญเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางลลิดาสาลักษณ์ เลขานุการสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดขอนแก่นพร้อมคณะ
ทะคือสมเด็จแม่แผ่นดิน ทะคู่ศรีภูมินทร์โดยแท้ ทะรักป่าทั่วถิ่นไทยผอง ทะก่อกองทุนแม่แผ่ทั้งธรณิน 84 พรรษาบรรจบ ปวงเหล่าข้าน้อมนบเทิดแท้ ไตรรัตน์พลั่งเทพครบถวายมิ่งจิงแห่ พรแด่สมเด็จแม่แซ่ซ้องทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดร.สิทธิกร อ้วนสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
อัญชุรีเปรมปรีอภิวาท ณเบื้องบาทสุริระพระทรงศรี สมเด็จแม่มหาราชินี ครบดิถี 84 พระชนพัน ทรงเป็นหลักเหล่านิกรบวรนาถ อยู่เคียงราชโดดเด่นเป็นมิ่งขวัญ ราชจงรักภักดีอภินันท์ แซ่สองสันบังคมตัวทั่วธานี ขอไตรรัตน์เทพไทยในเมืองบ้าน จงบันดาลอวยพรพระทรงศรี ทรงเจริญพระชนษากว่า100 ปี ขอจงมีจตุรพรบวรการ อายุยาววันณะปลั่งทั้งสุขี พละดีอานุภาพมหาศาล ให้เป็นขวัญวันแม่ไปเนิ่นนาน ขอกราบกรานพระจอมนาถเบื้องบาทเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายประมวลพิมเสนประธานสมัชชาชาวพุทธเพื่อความมั่นคงของชาติ จังหวัดขอนแก่นและคณะกรรมการบริหารสมัชชาชาวพุทธเพื่อความมั่นคงของชาติจังหวัดขอนแก่น